รถทัวร์ รถทัวร์มันมีคนไป ซื้อตั๋ว รถทัวร์นะคะ นี่ก็บอกว่าสาวโวย สาวคนหนึ่งไปโวยลงในโซเชียล บอกว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยนะ คุณแม่ของเธอเนี่ยไปซื้อตั๋ว รถทัวร์ โดยเขาคิดราคาเป็นสองเท่าซื้อหนึ่งที่คิดราคาสองเท่าราคาตั๋วสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทโอเคไม่มีปัญหา โดย ผู้ประกอบการบอกว่าคุณจ่ายราคาเป็นสองเท่าแต่คุณจะได้นั่งเก้าอี้ตัวเดียวเนี่ยเหมือนคุณคือที่จริงเก้าอี้เนี่ยมันต้องสองคนนั่งแต่คุณนั่งได้คนเดียวคุณจะได้ไม่ต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไง อ่ะคนซื้อตั๋วก็โอเคไงโอเคจ่ายเป็นสองเท่าทั้งที่นั่งคนเดียวจ่ายเป็นสองเท่า นะคะเพื่อที่จะได้นั่งเก้าอี้คนเดียวไม่ต้องไปนั่งกับคนอื่นกลัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่พอถึงเวลาจริงๆปรากฏว่า คนล้นคนล้นคันรถเลยเบียดเสียดยัดเยียด และจ่ายไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ราคาเป็นเท่าตัวเนี่ย มันไม่สมควรต้องเป็นเช่นนี้จึงออกมาบ่นว่ามันไม่เหมาะสมกับราคาตั๋ว เมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยสองที่นั่งก็ควรนั่งคนเดียวเว้นระยะห่างแต่สุดท้ายทำไมกลับกลายเป็นว่านั่งเบียดเสียดกันบนรถแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ตอนซื้อตั๋วราคาปกติที่เคยนั่งหกร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่คนขายตั๋วบอกว่าต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งที่นั่งเพราะต้องนั่งที่เว้นที่คนซื้อก็ทำใจยอมรับได้กะว่านั่งแล้วที่เว้นที่จะได้ไม่ต้องติดเชื้อโควิดแต่ถึงเวลาจริงๆ เบียดกันหมดเลยค่ะเก้าอี้แน่นเบียดกันแบบนี้หมดเลยเบียดกันหมดเลยซึ่งลักษณะแบบนี้มันเป็นการโกงกันหรือเปล่าคะต้องการให้ทางบริษัททัวร์รับผิดชอบ ล่าสุดเรื่องนี้ค่ะทางกรมการขนส่งทางบกออกมาเล่นงานรถทัวร์แล้วนะคะโดยเมื่อวานนี้นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า เกี่ยวกับรถร่วมบริษัทหนึ่งเก็บค่าโดยสารเกินราคาถึงสองเท่าในเส้นทางขอนแก่นไปลงที่สุราษฎร์ธานี โดยอ้างว่าจ่ายเงินเพื่อให้คนนั่งเนี่ยนั่งเว้นระยะห่างทางสังคมได้ อ่ะผู้โดยสารไม่ว่ากันแต่ปรากฏว่าขึ้นไปนั่งเบียดกันเต็มคันรถแสดงว่าอันเนี้ย ไม่ถูกต้อง ไม่ปฏิบัติตามระเบียบเนื่องจากรัฐยังไม่มีการผ่อนคลายในเรื่องนี้ ต้อง เก็บค่าตั๋วราคาเดิมแล้วระยะห่างก็ต้องเว้นเพราะฉะนั้นจะมาเก็บสองเท่าไม่ได้และเว้นระยะห่างก็ต้องเว้นเพราะฉะนั้นล่าสุดกรมการขนส่งทางบกปรับบริษัทนี้ไปแล้วนะคะ หนึ่งหมื่น บาท นะถือว่ากระทำผิดถูกปรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทข้อหาขายตั๋วเกินราคา เนี่ยแหละค่ะทำผิดลงโทษเปรียบเทียบปรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะคะอันนี้ตรวจสอบแล้วเป็นของ บริษัทชาญชัยทัวร์นะคะบริษัทชาญชัยทัวร์โขกราคาผู้โดยสารสองเท่าเส้นขอนแก่นสุราษฎร์อ้างว่าที่นั่งนั่งคนเดียวแต่สุดท้ายเบียดเสียดกันหมดเพราะฉะนั้นโดนปรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทเป็นการเตือน เป็นการเตือนดังนั้นถ้าทำผิดอีกฝ่าฝืนอีกจะโดนลงโทษขั้นสูงสุดต่อไปคืออาจจะไม่ได้เดินรถกันต่อไปนะคะค่ะก็มีการเตือนบรรดารถทัวร์ทั้งหลายแล้วนะจ๊ะว่าห้ามคิดเงินผู้โดยสารสองเท่า ถ้าคิดเงินเขาสองเท่าแล้วคุณบอกว่าเว้นระยะห่างแต่คุณกลับไม่เว้นระยะห่างคุณผิดแล้วผิดอีกนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในห้วงเวลานี้นะจ๊ะแล้วก็